สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนเช้าๆค่ะ ตอนเช้าๆ ป้าอรก็ มาให้อาหารน้องไก่นะคะ มาให้อาหารน้องไก่แล้วนะคะ ตอนเช้า โอ้ยไม่รู้จะจิกกันทำไมลูก กินด้วยกัน กินด้วยกัน อืม ก็เริ่มโตแล้วนะคะ ไก่ป้าอร อืม ไม่รู้จะจิกกันทำไมลูก กินด้วยกัน กินด้วยกัน แดดก็กำลังออกมานะคะ หกโมงเช้านะคะ คุณ เอฟ ซี อืม รู้สึกว่าไก่ป้าอรจะบางๆลงนะคะ <laughs> ป้าอรก็ ได้แต่คิดนะคะว่าหมานะคะหมาคนบ้านตรงข้ามเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเลี้ยงหมาแล้วเขาก็ปล่อยเนาะค่ะเนาะ น้องหมาป้าออนเนี่ยบางทีป้าออนก็ผูกไว้นะคะเพราะว่าเห็นไก่ไม่ได้วิ่งใส่นะคะป้าออนก็เลยผูกไว้เป็นบางครั้งนะคะ ตอนกลางวันป้าออนไปดำนาอยู่ที่ทุ่งนา ข้างล่างโน่นนะคะป้าออนก็จะ ผูกไว้นะคะหมาป้าออน ตอนกลางคืนป้าออนก็จะปล่อยนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ กลัวกลัวหมามากัดไก่เนาะค่ะเนาะ ก็รู้สึกว่าบางบางบางเบาเบาบางบางนะคะเนี่ยนะคะ จากไก่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะคะ ก็เหลือ ป้าออนคิดว่าคงจะไม่เหลือถึง ห้าสิบนะคะเนี่ย ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะหมากับไก่ เห็นกันไม่ได้วิ่งใส่กันเลยนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อืมตีกันทำไมลูก อืมกินด้วยกันกินด้วยกัน อืม